ทักทายสบายดีพี่น้อง <laughs> มื้อนี้สายบุญครับเลาะเฮ็ดบุญครับมื้อนี้ มาวัดหลวงพ่อรวยครับ เพื่อรวยนำเขา ตอนนี้ก็บ่ทันได้ฮอดอยู่พี่น้อง จากที่ GPS พาลัดเลาะป่ามา GPS พาเข้าป่า มีแต่ป่าผักกฐิน สายบอกเต็มแล้วคนเต็มแล้ว ตอนนี้ยังไม่ถึงเลย เหลืออีกประมาณ3 กิโล โอ้ไกลมากไกลมาก100 กว่าโลเลยพี่น้อง
ว่าจอดเข้าห้องน้ำได้ปะ
100 กว่าโลเลย มาตาม GPS
เด้ เช็ดป้ายแล้ว
ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว เห็นประตูโค้งบ่บ่แม่นประตูโค้งเอาป้าย <laughs> ป้ายเขาวัด สิมีหม่องจอดรถบ่พี่น้อง แต่ก็บ่ค่อยมีรถได้ครับมามันบ่มีรถเลย มีกันเนี่ยก็มันต้องมาแนมครับ หรือเขาจะเอามาฮอดแล้วก็บ่จักดอกนะ
รับฝากรถเราสิบ่ย่างไกลกว่าหมู่บ่
100 กว่าโลเลยแม่ไกลไกลอยู่ไกลอยู่ มาตาม GPS เข้าป่าลัดคลองมาพี่น้อง ลอดใต้สะพานโอ้ยมีเบิด <laughs> แต่ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว แต่ว่ามีสาย รายงานว่า ตอนนี้แถวนี้อ้อมวัดแล้ว คนกลับแล้วก็มีได้ครับแบบ เขาเจ้าเขาจะกลับเบิดแล้วล่ะเหลือแต่เฮานี่ล่ะ เดี๋ยวเข้าไปในวัดเดี๋ยวสิ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง ฮอดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศครับ เบิ่งคนครับ คนเยอะมากนะครับ รถเข้ามาบ่ได้ครับ ต้องจอดรถไว้ข้างนอกแล้วนั่งวินเข้ามาครับ นั่งวินเข้ามา20 บาท คนหลายนะครับรถติดนะครับ ก็ของกินเยอะนะพี่ออน <laughs> นะครับเดี๋ยว เข้าไปในวัดครับเดี๋ยว เบิ่งอีกทีหนึ่งครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เข้ามา ในวัดแล้วนะครับเนาะ เข้ามาในวัดนะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศ รอบๆกันครับว่า เป็นจั่งใดครับ คนหลายบ่นะครับ จะบอกไว้เลยครับ โคตรหลายเลยครับ คนหลายมากนะครับ เบิ่งบรรยากาศรอบๆพี่น้อง นะครับ คนเยอะมากครับผมแบบคนต่อแถวเขา แบบ จัก แบบรอบทิศเลยครับ นับอ้อมโบสถ์เลย
โอ้โหดูคนรอเข้าอะ
<laughs> แบบไม่รู้ว่าเป็นแถวแล้วไม่รู้แถวไหนเป็นแถวไหน มื้อนี้ฮ้อนครับบรรยากาศฮ้อนฮ้อนเลยแบบ ฮ่มนี่ขายดีครับฮ่มนี่อันละ120ขายดีมาก นะครับ เนาะ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ ครับอันนี้เป็นรอบๆวัดนะครับ ก็สิมี เก็บทำความสะอาด เข้าปะ พูดนะห้องน้ำมาที่ไม่
สองบกเลยอ่ะ
เป็นอย่างเงี้ย
ไม่เอาอะไร
นะครับ
ใครมาทำเจ้าเก่าเหรอ
นะครับ ก็น่าสิได้ไหว้พระ อยู่รอบนอกนี่แหละครับบ่ได้เข้าไปไหว้ละ เพิ่นดอกหลวงพ่อรวยก็ได้ เพราะว่า คนหลายแรงนะครับ <laughs> ให้เขาไปปิดทอง นะครับไปไหว้พระปิดทองข้างใน นะ นั่นป้าไปเอานั่นมาเสียบใส่ ได้แล้วนะ นะครับ ได้แล้วนะครับ รอบหนึ่งพี่น้อง
ยังไม่เพียงพอต่อการเจ็บป่วยของพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่และบริเวณใกล้เคียง
นะครับ รอบนี้ สิพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆวิหารบ่เจดีย์บ่ว่าเจดีย์เนาะ นะครับที่
ครับ ส่วนวัตถุมงคลของวัดนะวัตถุมงคลของวัด
คนสิเข้าไปกราบนะกับกราบร่างหลวงพ่อรวยเนาะ นะครับเบิ่งบรรยากาศ
ขอประชาสัมพันธ์
นะครับเบิ่ง นะครับ เบิ่งคนต่อแถวครับ เบิ่งรถครับคนผมคือสิเข้าบ่ถึงดอกครับ บุญบ่ถึงดอกครับ นะครับบุญบ่ถึงบ่ว่า จักแถวใดเป็นแถวใดนะครับ นะครับ เนาะเบิ่งรถครับ เนาะ มาเบิ่งคนครับ นะครับก็สิเข้าไปกราบหลวงพ่อรวยอยู่ในนี่แหละครับแต่ว่าเบิ่งคนรถครับ นะครับ
ตอนนี้มีแค่
นะครับ
พระ นะวางหน้ารถนะวางพระ วางหน้ารถนะครับมีอยู่จำนวนจำกัดนะแต่ท่านเข้าแถวเป็นจำนวนมากเลยสำหรับท่านที่มารอเช่าวัตถุมงคลของวัดนะแล้วก็
นะครับเบิ่งรถ เบิ่งรถครับ
เพชรกระดุมหน้าทองนะครับที่ยังเหลืออยู่นะครับสำหรับท่านที่ลืมประชาสัมพันธ์ให้แต่ไม่ได้ลืมนะเราประชาสัมพันธ์ให้ตลอดเลย
เบิ่งรถครับคนครับ
เพื่อแบบพระราชทานนะเพื่อแบบพระราชทานประจำปีพุทธศักราช 2563 นะของโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมานะของโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมา
แถว ล้นออกมาข้างนอกเลย
ทางโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมานำมาจำหน่ายนะครับเพื่อที่จะหารายได้นั้นไปซื้อวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ยังขาดแคลนเช่นกันนะ
ครับ เบิ่งรถครับคนครับ เดี๋ยวหาแนวกินกันพี่น้อง
ครับวันนี้
แค่นี้ละพี่น้องเดี๋ยวหาแนวกินกันครับ <laughs>